สวัสดีครับท่านผู้ชม วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ช่วงเช้าวันนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ บิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้า ที่บ้านคำศรีหมู่ที่ 3 หมู่ที่ 13 ตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ช่วงเช้าอากาศแจ่มใสหลวงตาก็เดินออกจาก ที่พักจำวัดจำพรรษานะครับในป่าช้าเดินทางเข้าหมู่บ้าน ตามถนน ดินโคลนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงฝนตกแล้วก็คงจะเดินเข้าไป เท้าจมลงไปในโคลน แต่หลวงตาก็จะเดินนะครับจะเดินมาบิณฑบาตในทุกๆวันถ้าไม่ติดกิจรับนิมนต์ บิณฑบาตที่อื่นนะครับ วันนี้พี่น้องประชาชนก็มาร่วม ทำบุญใส่บาตรกันตั้งแต่เช้าแอดมินก็จะให้ชมบรรยากาศโดยทั่วๆไป จนกระทั่งจบพิธีนะครับ แล้วก็หลวงตาก็ได้เดินเข้าพัก ในกุฏิวันนี้เข้าเร็ว 7:47 น.นี่ ฉันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ญาติโยมลาเรียบร้อยแล้วหลวงตาก็เดินกลับเข้าไปพักจำวัดในกุฏิ จะออกมาอีกทีก็ตอนประมาณ 15 นาฬิกานะครับ อันนี้ก็คือจิตของหลวงตา สำหรับ ซุ้มประตูรั้วรอบป่าช้าที่พวกเราจะได้ร่วมกันสร้างนั้นหลวงตาได้อนุญาต ให้ตั้งชื่อว่าซุ้มประตูบุญนะครับ แล้วก็ยังมีป้ายข้อความด้านซ้ายด้านขวา ขณะนี้แอดมินก็ได้ให้ทีมงานช่าง บริษัท ชินโชติบิลดิ้งก็คือของคุณน้ำคุณนุกเนี่ยได้ออกแบบนะครับ ทำซุ้มประตูสวยงามเพื่อให้หลวงตาได้พิจารณา ซึ่งข้อความส่วนใหญ่หลวงตาก็จะเป็นคนกำหนดเอง หลวงตาก็กำหนดว่าการจาริกธุดงค์พรรษานี้ เพื่ออนุรักษ์ป่าชุมชนนะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นการตอบคำถามญาติธรรมที่ถามว่า
มื้อนี้มารอใส่บาตรให้หลวงตาเนาะรู้สึกไงครับคุณแม่
ต้องล้อมรั้วทำไมก็เพราะว่าล้อมเพื่อเป็นการอนุรักษ์ผืนป่าชุมชัน
สาธุคร บ
ซึ่งเป็นผืนป่าผืนสุดท้าย
ถึงฝนจะตกก็มาใส่เก่าเนาะ
ของ ตำบลหนองกรุงศรีนะครับ ป่าที่หลวงตาได้ไปอยู่นี้หลวงตาได้ไปจำพรรษานี้ก็จะร่วมอนุรักษ์ให้ชาวบ้านได้ช่วยกันมีส่วนร่วม การสร้างรั้วสร้างกำแพงก็เป็นการ ป้องกันนะครับ หาก ผู้มิหวังดีนะครับ จะเข้าไปแผ้วถางจะเข้าไปบุกรุก ก็ จะนึกถึงคำพูดคำสอนของหลวงตา พอหลวงตาได้มาแผ่บารมีที่นี่นะครับก็เป็นการ ป้องกัน ทั้ง จิตวิญญาณ ป้องกัน อนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับ รูปแบบของซุ้มประตูพวกเราก็จะได้เห็นเร็วๆนี้ นี่ก็คือหลังจากที่หลวงตาบุญชื่นได้บิณฑบาตในหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินกลับด้วยเส้นทางนี้ เส้นทาง ดินลูกรังนะครับ ถ้าแห้งขึ้นมาก็พอจะเดินได้รถสัญจรไปมาได้ แต่ถ้าฝนตก อันนี้ก็จะเละเป็นโคลนนะครับ ต้องมีการบูรณะสร้างกันขึ้นมาใหม่ เดินทางเข้ามาถึงพื้นที่ป่าช้านี่ก็ 1,300 เมตรหรือกิโลกว่าๆนะครับ นี่ก็คือจิตของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ ในวันที่ 13 กรกฎาคม นะครับวันที่ 3 ของการจำพรรษาณป่าช้าบ้านคำศรีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้เราได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุบุญชมบรรยากาศพี่น้องประชาชนร่วมทำบุญกันซึ่งก็จะมีโรงทานนะครับใน ทุกๆวันนะครับสำหรับการจัดโรงทานของที่นี่ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณ ผู้ใหญ่สมพักอนุสรณ์ ที่อนุเคราะห์ข้อมูลพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ครับมา
เอาไว้นี่
ของเพิ่นถึงว่าเพิ่นหน่อยมันเก็บง่าย
ถึงว่าเพิ่น
สิมีคนเอาพระพุทธรูป ถึงไม่ทำแต่ว่าทำในสิ่งที่ดีหลวงตาก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าจะเดินธรรมดาเนี่ยมันต่อเพชรเนี่ย อยู่ก็อย่างนี้หรอกท่านแต่ว่าบางอย่างที่เพิ่นห้ามเพิ่น นี่นะก็ยังสี่แหละเห็นบ่นี่